ยินดีต้อนรับสู่ Peppermint Channel น้องเขาดูแลดี
สวัสดีครับ
หั่นหมูให้ทุกชิ้นนะคะ
ขอบคุณครับย่างให้ด้วยครับ
ใช่ย่างให้ด้วย
ให้ป้อนได้ไหมครับ
ก็ดีค่ะ
โปรโมทอะไรวะถ่ายทำไม สภาพตอนถ่ายก็คือถ่ายอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวอันนี้อะไรวะ
ไม่ <laughs> วันนี้นะคะมินมานั่งไล่ลบรูปเพียเมมในโทรศัพท์ แล้วไปเจอคลิปที่เคยถ่ายกับพี่โบ๊ทพิสตาร์ททุกคนจำได้ไหม ก็เลยแบบคุยไม่ได้เจอพี่โบ๊ทแบบนานมาก ดูในคลิปคือแบบ3 ปีที่แล้วอะทุกคนแล้วแบบ ก็เลยคิดว่าพี่โบ๊ทจะเป็นยังไงบ้างก็เลย ทักพี่โบ๊ทไป พี่โบ๊ท จำมินได้เปล่าโหไม่ได้เจอกันตั้ง3 ปีแล้ว โหเงียบนานจำได้จริงเปล่าเนี่ย พี่โบ๊ทเป็นไงบ้าง พาไปซ้อน bigbike หน่อยจี้ เอาจริงสิ ตอนนี้เลยคิดถึงจัดเจอแถวอ่อนนุช ป่ะเราไปเจอพี่โบ๊ทกันนะคะ เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วป่ะไปดูกัน ดูบันได อากาศวันนี้น่าจะฝนไม่ตกแต่ว่าลมแรงมาก ก็ตอนนี้พี่โบ๊ทก็ยังไม่มานะคะ แต่ว่ามินก็เดินเล่น ตามหาห้องน้ำอยู่ คือมินลงมาชั้นใต้ดินแล้วแบบ มันก็เขียนป้ายว่า ห้องน้ำชั้นนี้ปิดปรับปรุงให้ไปชั้นหนึ่ง กำลังเดินตาม ป้าย แล้วป้ายห้องน้ำก็หายไปแล้ว แล้วเราก็กลับมาอยู่ที่เดิม เจอแล้วเจอแล้ว เจอพี่โบ๊ทแล้ว พี่โบ๊ทมาสาย
ขอโทษครับ ขอโทษครับพอดี
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
นัดน้องมินไว้ 10:45 ตอนนี้ก็เลทไปครึ่งชั่วโมงพอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะเลย
คือตอนแรกเรากะว่าเฮ้ยเราต้องเร็วเว้ยเพราะว่าเราสามารถทำเวลาเส้นเนี้ยมันเป็นเส้นประจำอยู่แล้วเส้นที่วิ่งจากบางนามาอ่อนนุชอะ แต่วันนี้รถแม่งติดมากคือมันผิดพลาดเอาโอเคไม่มีข้ออ้างขอโทษแล้วกันวันนี้ก็จะรับผิดชอบด้วยกันเดี๋ยวพาไปเลี้ยงเนื้อย่างนะฮะ
จริงเหรอ
ใช่ตอนแรกกะว่าจะให้น้องมินออกให้หมดเลยแต่ไม่เป็นไรพี่ลืมกระเป๋าตังค์มาด้วยนะฮะ
เฮ้ย อ้าว <laughs>
รีบมากลืมทุกอย่างนะครับตอนแรกเกือบ
สแกนจ่ายได้
โอเค ได้โอเค
โอเคเลย
ไปเดี๋ยวไปกันตอนบิ๊กไบค์ช้าปะรอบนี้ไกลกว่ารอบที่แล้วที่แล้วอ่ะจำได้ไหมระยะทางอ่ะไม่ถึงโลนะ
ได้ ได้เย่ แต่หนูรู้สึกว่าไกลนะ
ใช่รอบนี้มันจะไกลกว่าเดิม แล้วเราก็จะร้อนกว่าเดิม
จริงเหรอ
เราก็จะดำแต่วันนี้แดดไม่ค่อยแรง
หนูทากันแดดมาแล้ว
พี่ไม่ได้ทา
5 minutes later.
เตรียมนู่นเตรียมนี่อยู่
กดให้หน่อยดิ กดตรงเนี้ย
ตายแล้วอึ๊บ
มันไม่ได้ใช้เชื่อมันจะล็อกโทรศัพท์กูอยู่ไหมเนี่ย โอเคพอ
<laughs>
เหี้ยหายแน่ หายแน่
ปิว
เดี๋ยว
อ่ะแบบ
งัดขึ้นมาอย่างงี้ สภาพตอนถ่ายก็คือถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ฮะ คือไม่ถ่ายตอนที่มันแบบ
พี่โบ๊ทเปลี่ยนไป
ไม่ใส่โม่งวะ โอเค
เย้
จับแน่นๆนะคนถ่าย
ได้
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง น้องมิ้น
ตื่นเต้นนะพี่โบ๊ท
ขอบคุณสำหรับเงิน100ที่ออกค่าน้ำมันให้นะฮะ
อืม
ไปต่อ
5 minutes later.
เฮ้ย นั่นมิ้นนี่นา ต้องตามไปแล้ว โหยไปกินปิ้งย่างกันไม่ชวน
อันนี้รถมาเหรอ ใช่ พี่โบ๊ทเพิ่งถามเองว่ารถแม่เปล่า ไหนดู
ไม่มันต้องตัดให้เป็น
อ๋อ โอ
ว่าแต่ว่าทำไมมันยุบยับอย่างปกติมันต้องมันต้องสุกกว่านี้ป่ะ
้ เขาให้เราปิ้งต่ออันนี้แบบ
คุณแม่ว่าไง
เออต้องบอกว่ามันดูแดงๆนะเนี่ย
ว้าว
ว่ามันยัง แดงอยู่
กินไม่ค่อยแดงนี่
ไม่เป็นไรครับอย่าคิดมากครับมันแค่อะไรนะตัวจี๊ดตัวจี๊ด ถ่ายมาทำไมเดี๋ยวหาว่ากูลี่อินเดียอีก เราก็เอาน้ำเขามาดมเลย แล้วเหมือนจะให้อย่าอันนี้อย่าลงนะเหมือนจะให้กูไปกลาง
ไม่ เมียว
นิ่งแล้วตื่น
เขาโดนยาสลบ
ตื่น
แมวปลอมเปล่า
ตื่น โอ้ยคุยกันหน่อย
<laughs>
โอ้ยโอ้ยนอนต่อด้วย
โอ้ย
เกินไหม อย่ายุ่ง อย่ายุ่ง
มังจุด นี่ มันเน็บ จริงๆ
แล้วเหน็บคาเหน็บคาค่านี้นะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เอาแม่นวดหน่อย เอา
เอ้ยหายแล้วหายแล้ว
เหยียบนี่เหยียบนี่
อ๋อ
อ๋อ
โอเคกระเถิบขึ้นมา ไหนก้มนี้ก้ม ครับ ไม่นี่ไร
ปิดคลิปปิดคลิป
โอเคปิด
อ่ะพี่โบ๊ท
พูดไม่ถูก
โปรโมทอะไรวะ
พี่โบ๊ทต้องแบบว่า พูดอ่ะ
ครับ
พี่เคยพี่พูด
ได้ครับพูดได้ครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่ใน Peppermint Channel
ไม่ พี่โบ๊ทปิดคลิปพี่
อ๋อปิดคลิปก็ วันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิป Peppermint Channel นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้น้องมินด้วยนะครับดีนะที่รอบนี้เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ
อ่า
รอบหน้าจะไม่พาไปกิน à la carte เด็ดขาดนะครับสำหรับน้องมิ้นนะครับกินโคตรดุนะครับ ดุจริงนะฮะถ้าไม่เชื่อไปดูในคลิปของน้องมิ้นผมว่าก็น่าจะมีคลิปที่กินให้ดูนะฮะ
อ่า
อย่าไว้ใจน้องมิ้น ถ้าจะจีบน้องมิ้นอย่าเลี้ยง à la carte เลี้ยงบุฟเฟ่เท่านั้นนะฮะไม่งั้นคุณล้มละลายได้นะฮะบอกไว้ก่อนขอบคุณนะครับ
เก๋บ๊ายบาย
เข็นรถพี่ไป เนี่ยเข็นรถพี่ไปแบบจะไปแอบเอาไว้แอบ
อ่า
เดี๋ยวมาหล่นทับแล้วกัน
ทำรถล้ม ทำรถล้ม ไม่คือแบบเหมือนเราพอเราน้องมิ้นก็เอารถพี่ไปเนี่ยเข็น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 ไปอย่างเงี้ยเข็นเข็นเข็นแล้วก็ทำล้มแปะ
มาวันนี้นะคะ30,000ได้อะไรบ้าง
แค่ 30,000เนี่ยเหรอถูกจัง
น้อง น้องก็จะหั่นหมูให้ทุกชิ้นนะคะ
นี่ครับย่างให้ด้วย
ใช่ย่างให้ด้วย
ให้ป้อนได้ไหมครับ
ก็ดีค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเลือกชิ้นที่ไม่ไหม้ให้
นี่ครับนี่ครับ
เด็กบาร์โฮส
เออ
ได้เลยเนี่ยช็อตเนี้ยได้มากน้องเขาดูแลดี
เออ อันน้องก็อยากได้กล้องอ่ะพี่ก็ซื้อให้น้องอยากได้หมว
เออ เออ
ก อ่ะเดี๋ยวน้องอยากได้รถไปถ่ายรถข้างนอก
ขอโทษครับ
น้องเขายืนแล้วนะคะแบบแสดงสปิริต
ไม่มันจะได้เห็นนะจะได้เห็น
อันนี้น้องหรือเด็กเสิร์ฟ
เดี๋ยวผมตายแค่คุณยิ้ม ผมละลาย